ถึงกับตาโตโอ้โหอึ้งกันไปตามๆกันเลยนะครับสำหรับเขมรนะเพราะล่าสุดมีอินฟูเขมรคนหนึ่งได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานผลิตรถยนต์ที่ไทยเรานะครับและไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาตกใจมากๆว่าไทยเราเนี่ยสามารถผลิตรถยนต์สามสิบคันได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นโอ้ my god อะไรมันจะเร็วขนาดนั้น ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนะห่วงหางอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าได้ยินเสียงนะแบบนี้อย่าลืมยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติโดยกันละกันใครที่กดแล้วก็กราบขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาเล่าเรื่องราวของคนกัมพูชาที่มีความเกี่ยวข้องกันกับประเทศไทยกันอีกแล้วพอล่าสุดมันมีอินฟลูเอนเซอร์เขมรคนหนึ่งซึ่งนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาชื่ออะไรนะแต่เขาเนี่ยมีเพจที่เป็นภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Talking About Car Tag นะครับ ซึ่งคอนเทนต์หลักๆของช่องเขาก็จะเป็นเกี่ยวกับการรีวิวพวกรถและก็ยานพาหนะต่างๆหลักๆก็จะถ่ายทำกันภายในประเทศกัมพูชานั่นแหละ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้นะครับรู้สึกว่าอินฟูคนนี้เนี่ยได้มีโอกาสเดินทางมาที่ประเทศไทย แล้วก็ได้มีโอกาสเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานผลิตรถยนต์มิตซูบิชินะครับซึ่งก็คือมิตซูบิชิมอเตอร์ของที่ไทยเรานี่แหละและประเด็นก็คือ ทันทีที่เขาได้เดินทางเข้ามาดูสายรายการผลิตรถยนต์มิตซูบิชิไทรทันปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมันทำให้อินฟูคนนี้เนี่ยถึงกับตกอกตกใจเลยนะครับถึงกับต้องทำคลิปออกมาบอกว่าที่ประเทศไทยเนี่ยทำให้เขานั้นทึ่งมากๆเพราะสายลายการผลิตรถยนต์มิตซูบิชิไทรทันภายในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นประเทศไทยสามารถผลิตรถยนต์ได้มากถึงสามสิบคันซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันทำให้เป็นที่สนใจของคนเขมรเป็นอย่างมาก เพราะคนเขมรก็ชอบเหลือเกินที่จะติดตามเกาะติดเรื่องราวของประเทศไทยซึ่งถ้าหากจะถามว่าอ้าวแล้วทำไมอินฟูคนนี้ถึงได้มีโอกาสในการเดินทางมาที่ไทยแล้วได้มาเยี่ยมชมโรงงานมิตซูบิชิของไทยเราล่ะก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าอินฟูคนนี้เนี่ย เขาเป็นหนึ่งในผู้ขับขี่รถยนต์ที่ทางมิตซูบิชิประเทศไทยได้เชิญให้เขาเข้ามาทำการทดสอบอัตราการขับขี่ของมิตซูบิชิว่าถ้าหากขี่จากกรุงเทพมหานครยาวไปจนถึงเสียมเรียบณกัมพูชาเนี่ยจะเสียค่าน้ำมันเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ประมาณว่าก็คือหนึ่งในผู้ทดสอบการประหยัดของมิตซูบิชินั่นแหละ จริงๆมันก็มีอินฟูอีกหลายๆคนนะครับแล้วก็น่าจะมีคนไทยรวมอยู่ด้วยนะเพราะจำนวนผู้เข้าทดสอบเนี่ยเขาไม่ได้บอกเอาไว้นะครับเขาบอกแค่ว่ามีรถเข้าร่วมทดสอบทั้งสิ้นสิบห้าคันและหนึ่งคันก็นั่งกันไปสองคนนะครับแต่นะก็พยายามหาข้อมูลในหลายๆสื่อแล้วเขาก็ไม่ได้บอกเอาไว้นะครับว่าตัวแทนของประเทศไทยเนี่ยเป็นใครอะไรยังไงนะจริงๆเรื่องนี้ดูเหมือนจะไม่เป็นข่าวออกมารายงานด้วยนะแต่ที่น้ารู้ก็คืออินฟูคนนี้เนี่ย เขาได้ไปโพสต์รายละเอียดลงไปในเพจของเขา อย่างไรก็ตามถ้าหากเราเข้าไปดูในรายละเอียดของเพจเพจนี้ก็จะเห็นได้ว่าเขามีการสรุปเอาไว้ด้วยนะครับว่าการผลิตรถยนต์ของประเทศไทยเนี่ยเป็นอะไรที่เร็วมากๆ เพราะหนึ่งชั่วโมงสามารถผลิตรถยนต์ได้สามสิบคัน นั่นเท่ากับว่าในระยะเวลาเพียงแค่สิบหกชั่วโมงโรงงานจะผลิตรถยนต์มิตซูบิชิไททันได้มากถึงสี่ร้อยแปดสิบคัน แล้วก็มีการทิ้งท้ายด้วยว่าสำหรับรายละเอียดในการผลิตรถยนต์จะเป็นอย่างไรบ้าง ยังไงก็ขอให้ทุกคนติดตามดูคลิปวิดีโอของเขาด้วยอะไรประมาณนี้ และณปัจจุบันนี้คลิปของเขาก็ได้ทำออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และประชาชนชาวกัมพูชา ก็ได้มีการแห่แหนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ เพราะณปัจจุบันนี้เนี่ยทางกัมพูชาเขาก็เพิ่งจะได้มีโรงงานผลิตรถยนต์แห่งแรกแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ทางมิตซูบิชินะ จะเป็นทางค่ายโตโยต้า ซึ่งนาก็เคยทำคลิปรายงานออกไปแล้วว่าโตโยต้าเนี่ยไปเปิดโรงงานที่กัมพูชา แล้วก็มีรถยนต์อยู่สองรายการผลิตนะครับ ก็คืออ่า โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ แล้วก็โตโยต้า วีโก้ จะมีแค่สองรุ่นนี้ แล้วก็มีคนไทยเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ถามนะครับว่าสายการผลิตรถยนต์สองยี่ห้อนี้เนี่ยจะนำเข้ามาขายที่ไทยหรือเปล่า เพราะพวกเขาค่อนข้างที่จะกังวลเกี่ยวกับเรื่อง คิว ซี อะไรประมาณนี้ และนาเนี่ยก็ลองไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ ก็ฟันธงได้เลยว่ารถจากกัมพูชาจะไม่นำเข้าเข้ามาขายที่ประเทศไทยชัวร์ๆเนื่องจากว่าพวงมาลัยเนี่ยมันเป็นคนละฝั่งกันนะครับ คือกัมพูชาเขาขับฝั่งซ้าย เขาไม่ได้ขับฝั่งขวาเหมือนกับที่ไทยเราสำหรับเรื่องนี้ก็เคลียร์กันนะประเด็นที่ว่ารถของเขมรจะเข้ามาขายที่ไทยหรือเปล่า คือไม่ขายที่นี่นะครับ หลักๆก็จะขายให้กับคนในประเทศนั่นแหละ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่า เรามาส่องความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่ารถยนต์มิตซูบิชิไทรทันในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไทยสามารถผลิตได้ถึงสามสิบคัน พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาสุดยอดมาก พวกเขาผลิตและติดตั้งรถยนต์ได้ภายในประเทศไม่ต้องพึ่งคนอื่น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในประเทศไทยพวกเขาผลิตกันเองเกือบทุกๆอย่างนั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขมรเราตอนนี้จะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้ว แต่เรายังตามพวกเขาอยู่อีกไกลเลย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในปี สองพันห้าสิบ เขมรจะกลายเป็นประเทศที่ร่ำรวย เพราะได้ข่าวว่าในหลังจากนี้จะมีบริษัทต่างชาติเข้ามาลงทุนในเขมรอีกหลายๆบริษัท คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจะบอกว่าผลิตที่ไทยก็ไม่ถูก เพราะเครื่องจักรและระบบความปลอดภัยส่วนใหญ่ผลิตสำเร็จมาจากที่ญี่ปุ่นอยู่แล้ว และนำชิ้นส่วนทั้งหมดมาประกอบต่อในหลายๆประเทศ และหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพวกเขาทำได้และพวกเขาก็ทำจริง ส่วนเขมรทำได้แค่โม้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมไม่ลองดูหน่อยล่ะว่าพนักงานที่ทำงานที่โรงงานนั้นเป็นคนเขมรหรือคนไทย แต่ถ้าจะให้เดาน่าจะเป็นเขมร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากคอมเมนต์เมื่อกี้ก็มีคนเขมรมาคอมเมนต์ตอบด้วยนะครับ เขาบอกว่าน่าจะเป็นไปได้ยากที่บริษัทระดับนี้จะรับคนเขมรเข้าทำงาน แต่ถ้าหากเป็นงานก่อสร้างทั่วไปเขมร เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณทำวิดีโอออกมาแบบนี้ชื่นชมประเทศไทยมันเป็นประโยชน์กับใครซึ่งจากคอมเมนต์ตะกี้เจ้าของเพจเนี่ยก็เข้ามาตอบด้วยนะครับเขาบอกว่าวิดีโอนี้ผมก็ทำเพื่อประโยชน์ของผู้ชมทุกๆคนไงคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดูคุณภูมิใจมากนะที่ประเทศไทยพวกเขาสามารถทำรถแล้วก็ส่งออกไปขายที่ประเทศอื่นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแต่ยังสู้กัมพูชาไม่ได้ชั่วโมงหนึ่งน่าจะผลิตเบียร์ได้มากกว่านั้นคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านั่นคือวิธีการที่พวกเขาเอาชนะหลายๆประเทศในโซนอาเซียนคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่สำคัญไปกว่านั้นคือประเทศไทยยังมีอีกหลายๆประเทศที่ต้องการจะเข้าไปลงทุนที่นั่นในการเปิดโรงงานคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอบคุณเจ้าของเพจที่โพสต์กิจกรรมการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยให้เราได้ทราบเห็นชัดเจนเลยว่าพวกเขาใช้หุ่นยนต์ในการผลิตรถยนต์เป็นหลักซึ่งเรื่องแบบนี้เขมรยังไม่เคยเกิดขึ้น อ่าก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับพอฟังจากคอมเมนต์ของคนเขมรที่เกี่ยวกับเรื่องรถเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าคอมเมนต์เนี่ยไม่ค่อยจะมีพวกเกียนสักเท่าไหร่นะก็คือคนละตลาดกันเลยกับเพจที่เป็นเพจเกี่ยวกับวัฒนธรรมอะไรพวกนี้นะครับซึ่งถ้าเป็นเพจเกี่ยวกับวัฒนธรรมคอมเมนต์ก็จะออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเพราะพวกเขาไม่ชอบที่เห็นเรื่องดีๆของประเทศไทย แต่เป็นเพจที่เกี่ยวกับเรื่องยานยนต์อะไรนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกเขาค่อนข้างที่จะชื่นชมประเทศไทยนะครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยไปไกลมากๆแล้วซึ่งเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยประเทศไทยก็ต้องจับตากันให้ดีเลยนะครับเพราะล่าสุดทางกัมพูชาก็เพิ่งจะจัดมอเตอร์โชว์เป็นครั้งแรกผ่านไปนะครับจัดสองวันนะและเห็นบอกว่ายอดจองรถเนี่ยถล่มทลายแบบที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายอดจองมันเป็นยอดจองจริงๆหรือมโนขึ้นมานะครับถ้าหากยอดจองมันเป็นยอดจริงๆเนี่ยนั่นหมายความว่าพวกเขาก็น่าจะกำลังพัฒนาประเทศไปในทิศทางที่ดีนะครับซึ่งในฐานะที่เราเป็นคนไทยก็ควรจะต้องตามข่าวกันต่อไปเพราะเห็นบอกว่ากัมพูชาเขาจะทำให้ประเทศของพวกเขาเองเนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางของอาเซียนให้ได้นั่นหมายความว่าพวกเขาก็คงจะพยายามแซงไทยเราให้ได้นั่นแหละซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไทยเราก็ห้ามชะล่าใจเป็นอันขาดนะครับก็ควรต้องยกระดับอุตสาหกรรมในประเทศเนี่ยให้มันทิ้งห่างพวกเขาไปอีกนะครับอย่าหยุดอยู่กับที่โดยเด็ดขาดอ่ะหลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้นะก็ยังไงถ้าทุกๆคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดปุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าในการทำคลิปด้วยนะก็กดคนละทีก็แล้วกันนะครับใครคอมเมนต์ว่ากดสองทีเนี่ยเดี๋ยวน้าจะตามไปตีมือถึงบ้านเลยนะและสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของน้าแล้วขอลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับบ๊ายบาย